กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดแนว idle ย้อนยุคนะแนวพวกยุคโบราณนะต่อสู้กันนะประมาณนี้ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Zero Cabal พับ จี Free Fire อาร์ วี มีโปรโมชั่นทุกวัน Honkai Star Rail Genshin Impact แพ็กเกมบอลต่างๆนะ ไปดูที่เพจลงประจำนะครับผมก็เล่นเกมอะไรอยู่ก็ไปดูได้ที่เว็บไซต์หลักแล้วว่ารับเติมเกมอะไรบ้างหลักๆนะฮะหรือว่าเล่นเกมอะไรอยู่อาจจะไม่มีภาพโปรโมชั่นแบบนี้ก็ทักที่เพจและไลน์แอดได้เลยว่าพี่ครับผมเล่นเกมนี้อยู่รับเติมไหมฮะแล้วก็ฝากด้วยสำหรับ Crystal อ่า Crystal of Aslan นะฮะ หรือว่าชื่อย่อ ซี โอ เอ นะรับเติมทุกแพ็คเพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี Server เท่านั้นในการ และชื่อตัวละครในการเติมนะแพ็คใหญ่เนี่ยโอ้โหเนี่ย สองหมื่นเจ็ดพันนะฮะ เนี่ย ถูกมากแพ็คเล็กแพ็คน้อยแพ็คเล็กแพ็คกลางแพ็คใหญ่มีหมดนะฮะรับเติมทุกแพ็คเลยนะฮะเดี๋ยวเจอกันใน stream ด้วยนะเกมนี้นะครับ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพนะฮะไม่มีการ refund แน่นอนนะครับ ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม มามาดูเกมนี้แล้วกัน store ไทยนะฮะ นี่ คล้ายๆ Watch Dogs นะเราต้องช่วยจิ้มจิ้มจิ้มอย่างเงี้ย ช่วยซอยในตัวหลักของเรานะ หัวหน้าเผ่าหัวฟ้านะอันนี้ เจอกับ monster ลูกกระจอกนะฮะ ยุคโบราณ ชนเผ่านะฮะ ไม่ค่อยน่าเล่นหน่อย เนาะเหมือน Watch Dogs เลยต้องช่วยกดนะฮะ เดี๋ยวต่อไปแล้วก็มี auto นะฮะ เราจะไม่เมื่อยมือแล้ว อ่า partner ก็คือตัวเรานี่แหละนะฮะเติม ให้ up level นะครับผม สอยยิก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  ยิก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  อ้าว ไป ได้มาแล้วเอ้ยใช่ไหม เนี่ยฟักไข่นะผม น่าจะเป็นตัวละครหรือเปล่า อ่าตัวอะไรวะเนี่ย ผึ้งโอ้ได้ผึ้งมาผม <laughs> นี่ฮะ แต่นี้ตัวหลักเราก็อยู่ข้างบนฮะอ๋อนี่ไงเหมือน Watch Dogs จริงด้วย อ่ารอฟักไข่เพิ่มนะได้มาแล้วหนึ่งตัวครับน้องผึ้ง สาวน้อย ตูดเหลือง นี่อันนี้น่าจะได้ตัวดีนะสีฟ้า เปิด เปิดยังไม่ให้เปิดนะครับผม นี่ฮะ ตัวดีไหม อ่าโอ้ไม่รู้เผาเลยนะหัวชมพูมาด้วย <laughs> นี่รับไปอันหนึ่งก็เปิดครับผม อ๋อไม่ไม่เพียงแค่มีตัวละครอย่างเดียวครับ อันนี้เผาพืชนะ หัวเหมือนเกสรนะดอกชบาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่เรายืนนิ่งๆเลย <laughs> ไม่ช่วยซอยด้วย เดี๋ยวนะ อัพ partner ได้นะครับ ไอตัวนี้เก่งอัพไปก่อน เนี่ยมันก็เล่นเพลินๆครับ stage ที่หกแล้วนะ ก็มีอัพตัวละครมี world นี่ยังไม่รู้จะไม่เปิดนะฮะ stage เก้า แทนบูชาก็มีแล้วเปิดกระชานะไข่ฟักได้นะครับ แต่บางทีไม่ออกตัวละครออกเป็น เงิน เศษอะไรเงี้ย ช่วงแรกก็เป็นตัวละครให้นะ อาจจะมีตู้กระชาตั้งหากนะผม ก็เป็น idle นะฮะ store ไทยนะครับ เล่นสบายสบายเพลินๆ กราฟิกก็เอาเรื่องนะมีไอหมอกด้านหลังมีใบไม้ ร่วงนะฮะ น้ำเคลื่อนไหว ฉากก็ไม่ได้แข็งนะฮะ ใครชอบแนวนี้ก็ ต้องลองนะฮะ รับไป ย่าตัวนี้สวย อันนี้ชนเผ่าเหมือนเราเลยนะฮะ น่าจะเป็นตัวแจกเหมือนกันแหละผมว่า นี่ฮะ line up ลงเข้าไปนะฮะ ตัวใหม่ โอ้ยว่าจะอัพสักหน่อย เอาแล้วครับผมเจอบอสแล้วนะฮะ อุ้ยตัวใหม่แรงครับผม น้องเบลเละน้องเบลนะน้องเบล เอาเลยฮะเรียกสิงโตราชาสิงโตมาครับผม ไอ้ยาอันนี้น่าเล่นเลย ถ้าได้ตัวนี้นะ โอ้โห ดอกแรกหาย ดอกสองก็ไม่เหลือครับผม นี่ฮะเรียกราชาสิงโตมา เอออันนี้น่าอันนี้น่าน่าได้มาก อย่าบอกนะเติมครั้งแรก เนี่ยเติมเลยครับผมถ้าใครเล่นนะ ได้ราชาสิงโตได้อ่าที่อัพด้วยนะเงินร้อย เอ็ม นะอันนี้อีกหนึ่งโอ้โห เจ๋งเลยอะ เทพเลยอะ เดี๋ยวผมอัพ partner ตัวนี้ดีกว่ามาใหม่ สาย sup อ๋อต้องอัพตัวหลักถึงตัวรองจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ นี่ถ้าไม่อัพตัวหลักตัวรองก็ไม่เพิ่มนะ หมดตูดแล้วครับ แกลเลอรี่เนี่ย โอ้มีหลายตัวมาก สาม เอส นะฮะ ไม่ใช่ดิ เอส อาร์ นะผม เนี่ยมีหลายตัวมาก เท่ๆเยอะเลยครับผม เออทำตัวละครแปลกดีว่ะ มีทั้งเผ่าสัตว์เผ่าคน เผ่าอะไรไม่รู้มั่วไปหมดนะฮะ นี่ ปลาหมึกเทพซูดโพสเอ้ยไม่ใช่โพไซดอนก็มา นี่เผ่านี้ อันนี้จะเป็นคนนะผม ก็ไม่เชิงนะฮะ นี่ราชินีก็มีนะ ตัวละครเยอะดีครับมีอาวุธด้วยประจำตัวนะฮะก็น่าเล่นอยู่นะไอเดิลเกมนี้ ระบบก็เปิดไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ที่แน่ๆเติมอ่ะคุ้มแน่สิงโต จะพาฟาร์มไวมากนะครับไป stage ได้เร็วขึ้น ก็สนุกดีนะครับผมว่าเนี่ย มันไม่ต้องมานั่งเก็บกล่องเก็บไลเวอร์อะไรเงี้ย ลุยยาวๆแล้วก็ค่อยๆมาอัพนะฮะ มาแล้ว คืออะไรอ่ะ อ๋อมีสัตว์ด้วยเหรอ มีสัตว์เลี้ยงด้วยครับผม ได้แล้วไข่ไข่ม่วงไข่ทองนะ ลองทองครั้งแรก เฮ้ย ได้ตัวนี้มาว่ะ ต้อง line up นะฮะ partner line up น้องนี่ราชนี ธานูนะครับผม รู้ที่เป็นยังไง อ่าไอตัวหลักเราซอยได้แล้วตอนนี้ อย่างนี้ค่อยสบายหน่อยนะ auto ตัวหลัก auto แล้ว โอ้ยังไม่ได้ออกเลยนะธนูผม แต่ตัวสวยอยู่นะ น่าเล่นไหมน่ารักด้วยเนาะ ใครชอบแนวนี้ห้ามพลาดนะคล้ายๆ Watch Dogs นะ เอาเรื่องทีเดียวเชียว โอ้โหไอ้นี่กลายมาเก่งมาซอยยิกๆเลยตอนนี้ <laughs> ตัวหลักเรา ยังไม่มีแทงครับต้องให้พี่สิงโตมา เอาไปเจ็ด เงินล้วนๆมาแล้วครับไข่ทอง มาแล้วครับตัวนี้ตัวตัวทองด้วยนะครับ ไม่รู้แทงหรือเปล่า นี่ได้แทงแล้วจริงด้วยโอ้โห บ่นอยากได้แม่งมาเฉยอะ อย่าบอกนะตัวแจกทั้งนั้นนะ โอเค ของเราอัพเป็นเลเวลร้อยไปเลยนะ นี่อัพขั้นด้วยบวกหนึ่ง แหมลูกเล่นเยอะ <laughs> หมดเกลี้ยงเลยฮะ แทงด้วย แทงสำคัญนะ นี่สวยเลยนะนี้ ยืนสบาย เพราะตัวหลักเราก็ซอยยิกๆเลยนะแทงเรามีธนูมีซับมีนะก็ประมาณนี้ลองเล่นดูนะสโตร์ไทยนะแต่ว่าใครเล่นเกมนี้ก็ ลองเติมสิงโตมาน่าจะเคลียร์ไวมากนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม